สวัสดีครับวันนี้ TEE Studio นะครับ จะมากับของเล่นเก่านะครับ นี่ครับ นี่วันนี้เป็นตัวประกอบชุดเกราะนะครับ นั่นก็คือ โยโรยเดน Samurai Troopers นะครับ เป็นแอนิเมชันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ คิดว่าเพื่อนๆในสมัยเซนเซย่าหรือว่าชูราโตะก็น่าจะคุ้นเคยกับซีรีส์นี้ดีนะครับ เป็นซีรีส์ที่ออกมาแบบรัวๆนะครับ ที่แบบใส่ชุดเกราะมาก็แบบมารัวๆกันเลยฮะ ช่วงที่ไม่มีก็ไม่มีเลย ช่วงที่มาก็มากันเต็มเรียนแบบกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในแอนิเมชันที่ได้รับความนิยมในสมัยนั้นครับ ในใจใจเด็กไทยด้วยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอันนี้เป็นเกราะของอะไรนะฮะ อันนี้เป็นนะฮะจะเขียนชื่อว่า Sanada Ryou นะครับ ก็คือผู้สวมเกราะนะครับ เป็นเด็กหนุ่มอารมณ์ร้อนนิดหน่อยครับ ขี้ทะเลนทะลึ่งนะครับ ซึ่งเขาสวมเกราะจินโยโรยนะครับ เป็นนะฮะ เป็นเกราะซามูไรไฟนะครับ Rekka นะครับ เรียกว่า Rekka นะฮะ เพลิงพิโรธประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะมีจุดเด่นก็คือนะเวลาแปลงร่างก็จะมีแบบดอกซากุระแล้วก็แถบผ้ากิโมโนนะครับ สานกันแล้วก็สวมเกราะไปนะครับ แล้วก็มีดาบคู่นะฮะ นี่เขาจะว่าภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่านิโทริวนะครับ โอเคครับ แพ็กเกจประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัว Samurai Trooper นี่มันจะแตกต่างกับเซนเซย่านะครับ ที่เป็นของบันได เออเดี๋ยวบอกก่อนนี่เป็นของ TAKARA นะครับ เนี่ยราคาตอนนั้น สองพันสี่ร้อย เยนถูกมากนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับไอตัวเซนเซย่าก็คือมันไม่ใช่ full action นะครับ มันจะมีตัวเนี้ยสปริงนะฮะนิดหน่อยเอาไว้เล่นเป็นลูกเล่นนะฮะ แล้วก็ขยับไม่ค่อยเยอะนะฮะ เพราะว่ามันขยับแค่ส่วนใหญ่ๆได้นะ ขาไหล่แค่นั้นนะ ข้อต่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ เนี่ยมีห้าตัวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนนะฮะ ตัวนี้อ่านไม่ครบนะครับ ก็คือได้มาแบบขาดขาดนะฮะ แต่หาเท่าที่หาได้นี่ perfect สุดละครับผม อันนี้นะครับที่ที่อยู่ในเซตนะครับ ก็ที่ไม่พอก็คือตัวนี้นะครับ มันจะเป็นยาง มันจะเป็นแบบว่าเกราะตรงสะโพกนะครับ ตรงเอว แต่ว่ามันเป็นยางมันน่าจะหายไปนะครับ ผมก็เลยเอาตัดกระดาษสีแดงมาแทนนะฮะ ก็พอถูไถไปได้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ เอาไว้ตอนสวมชุดตอนนั่งนะครับ ก็เลยติดไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูแพ็กเกจข้างในกันเนาะโอเคครับ ก็แกะออกมาจากแพ็กเกจแล้วนะครับ ก็จะมีตัว Sanada Ryou นะครับตัวนี้นะแล้วก็ชุดเกราะ เดี๋ยวเรามาดูตัวหลักกันก่อนนะครับอันนี้ก็คือ Ryo นะฮะ Ryo คุงของเรานะครับ หน้าตานี่ไม่คล้ายในแอนิเมชันเลยนะครับเพราะว่ามันก็ทำยากอยู่หน้าตามันจะ ออกแนว การ์ตูนตาหวานนะน่ารักน่ารักหน่อยนะฮะ แต่ว่าหน้านี้หน้าบึกบึน นะตาโตนะฮะแล้วก็ผม นะทรงผมไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน เกี่ยวเนื่องกับการ เทคนิคการใส่เกราะนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นของสมัยนี้ก็น่าจะทำให้สมจริงมากขึ้นนะครับ โอเคครับก็เนี่ยหัวเป็นยางสามารถขยับได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับมันไม่มีตรงข้อต่อมันขยับไม่ได้นะคือเนี่ย มันจะเป็นสปริงเห็นไหมมันขยับได้แต่ว่ามันไม่ใช่แบบโพสท่าได้นะ เนี่ยในนี้มันเป็นสปริงนะฮะ เนี่ยสปริงนะฮะมันก็เลยขยับได้อย่างนี้นะฮะ มันเป็นเขาเรียกการขยับที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะไม่มีที่ไหนไม่เคยเห็นอย่างนี้นะฮะ ตรงเอวอ่ายังได้อยู่นะฮะ ตรงหัวเข่าเนี่ยมันเนี่ยตรงข้อต่อเนี่ยเป็นสปริงหมดเลยนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นโลหะฮะเป็นเหล็กหนักทำให้เวลาเรายืนอ่ะมันมั่นมั่นคงนะแล้วก็ตรงกำปั้นก็เป็นโลหะด้วยนะฮะ ซึ่งการจัดท่ามันก็จะหมุนตรงนี้นะหมุนมุมของหัวเข่าฮะให้มันแบะออกอะไรเงี้ย ให้มันได้ได้ท่าอ่าเนี่ยก็จะ ประมาณนี้ นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสวมเกราะกันครับเริ่มจากด้านล่างก่อนนะครับ เราจะใส่เท้านะฮะ เสร็จแล้วหัวเข่านะครับนี่มันจะมีล็อกตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ได้แล้วนะครับ โอเคต่อไปนะครับ จะใส่ตรงนี้ก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้สเกิร์ตเนี่ยฮะที่ทำเองนะฮะก็คือตัดกระดาษเป็นรูปอย่างนี้แล้วก็ เจาะรูตรงนี้นะครับเอาไว้สอดตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคครับมันก็บางอยู่มันก็เลยใส่แบบ แนบชิดได้นะฮะ โอเคก็ได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับอยากใส่เกราะข้างบนนะฮะตัวนี้นะ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้มันจะเป็นยางเนาะมันไม่หักชอบตรงนี้ดีนะฮะ อืม แล้วก็ใส่ตรงไหล่นะฮะตรงนี้ก็จะมีรูป เหมือนดอกไม้นะฮะ เป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะ นี่ครับ เกือบเสร็จแล้วแต่ว่า ถ้าถึงขั้นนี้แล้วนะครับมันก็จะ เป็นการถอดหมวกซึ่งในแอนิเมชันมันก็จะเป็นแบบเนี้ยนะฮะ ก็จะมีฉากที่แบบว่า ถือหมวกอย่างนี้นะฮะ ถือลำบากนะครับก็ไม่ต้องถือนะเอาวางไว้เฉยๆนะครับนะครับมันก็จะมีไปฉากอย่างนี้ครับที่ถอดหมวก โอเคครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันก่อนนะครับก็หน้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ถ้าใส่ชุดก็ยังขยับได้เหมือนเดิมนะครับ เอวก็ ยังได้อยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่หมวกนะหมวกนี่เป็นแบบเป็นไม่เหมือนในแอนิเมชันนิดหน่อยนะเพราะว่ามันจะเปิดได้ใช่ไหมแอนิเมชันมันจะเห็นหน้ามนุษย์เนาะแต่อันนี้เป็นแบบว่าเกราะคลุมหน้าไปเลยนะครับ แล้วก็มีโหนกนี้ด้วยนะเหมือนเขา มันก็จะ แปลกไปนิดนึงนะครับ นี่พอใส่ไปแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งมันขาดดาบใช่ไหม ผมก็เลยทำขึ้นมาเองนะครับโดยการใช้ดาบซามูไรตัวอื่นนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เอาตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวขั้วรถแดชที่เป็นเหล็กมาทำที่ทองเหลืองมาเป็น ตัวครอบฝักดาบอย่างนี้นะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ นะฮะ ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยตัวขั้วรถแดชเนี่ยมาทำนะ ก็ถูไถไปได้เป็นดาบคู่นะครับ ก็จะใส่ไปข้างหลังนี้นะ ตรงนี้นะฮะ ใส่เอียงๆอย่างนี้ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ถึงแม้ไม่มีดาบผมก็ทำขึ้นมาได้นะครับ <laughs> นะฮะจริงๆแล้วมันเป็นดาบสีขาวมั้งเออเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นดาบสีขาวนะฮะ เป็นพลาสติกสีขาวแต่ว่านี่สมจริงมากกว่านะฮะ ดาบคู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมา action ดูนะฮะ โอเคครับ ก็นี่ เป็นดาบคู่แล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้ได้นะฮะ สมจริงมากนะฮะ ความยาวก็โอเคนะ ก็พอประมาณนะไม่ไม่ไม่เวอร์เกินไปนะฮะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะลองมาทำท่าไม้ตายของ Rekka Ryou นะครับ ซึ่งท่าไม้ตายนี้จะต้องใช้ดาบคู่เนี่ยมาต่อกันนะครับ เดี๋ยวออกนะ นี่ครับ ก็ได้ ออกมาสองนะฮะ แล้วก็เอามาต่ออย่างนี้กันนะฮะ แต่ว่ามันต่อไม่ได้ใช่ไหม ผมจะใช้เทปกาวนะครับ ในการต่อ เดี๋ยวเอาแค่ ด้ามมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวเอาด้ามมาต่อกันนี้นะฮะ โดยจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเชื่อมนะฮะ สีดำเหมือนกัน นี่นะ แบบนี้นะฮะ นี่ครับ มันก็จะเป็นเหมือนง้าวยาวๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ก่อนนะ ใส่ตรงนี้ดีกว่า โอเคครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือท่าไม้ตายนะครับ เป็นเหมือนกับง้าวยาวๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือท่าไม้ตาย โซเอนจานนะครับ ก็จะเป็นการ ใช้พลังดาบทั้งสองประสานกัน แล้วก็ฟันลงไปทีเดียวนะครับ ถึงขนาดขั้นผ่าตึกได้เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะเอามาเล่นกับตัว figure อีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะเป็น action figure นะครับ หมายถึงว่าเป็นตัวที่ นี่ครับ เรา จะเอาตัวที่มันขยับได้มา ใส่ชุดเกราะตอนให้มันนั่งนะฮะ เหมือนใส่ object นะฮะ ตัวนี้นะฮะ เป็นของ TAKARA เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในตัวนี้ก่อน เหมือนมีเท้ามาให้นะฮะ โอเคครับ ก็แกะออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นตัวดำๆเหมือน ตัวผู้ร้ายในโคนันนะครับ ซึ่งอะไรที่มันมาให้มาก็จะเป็น ตัวนี้ครับ เท้าที่มี ข้อ ขยับอย่างนี้นะฮะ นี่ ขยับอย่างนี้ฮะข้อเท้าแต่ผมคงไม่ใช้ตอนนี้ครับเพราะว่าแค่เอามาใส่ชุดตัวนี้นะครับคงไม่ต้องขยับข้อเท้านะครับ นี่ครับ มันจะเป็นตัวแบบนี้นะฮะดำๆนะข้อต่อขยับได้เยอะเลยนะครับ นิ้วมือก็ขยับ ได้สี่นิ้ว กับนิ้วโป้งอีกนิ้วหนึ่งนะฮะเป็นตัวหมุนนี่ ขยับได้ นะฮะ เดี๋ยวเราเอามาใส่เกาะกันครับ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแท่นนั่งเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ครับ ยาดมหงไทยเนี่ย <laughs> น่าจะความสูงได้พอดีนะครับเวลานั่งนะเดี๋ยวจัดท่านั่งก่อนนะครับเนาะ ท่านั่งมันต้องเป็นแบบซามูไร นี่ใช่ไหมมันความสูงได้พอดีเลยเดี๋ยวจะจัดอย่างนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ ในการใส่เกราะนะครับมันใส่พอดีไม่ได้แล้วต้องปรับโดยการใช้ตัวนี้นะครับในการยึดติด มันจะเป็น paper clay แบบว่าไม่ติดมือนะฮะ ก็ตัวนี้ ยัดลงไปในเกราะแล้วก็เอาไปติดตัวโมเดลนะครับเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับนำดินเหนียวกระดาษไปติดกับชุดแล้วก็เอาไปติดตัว figure สีดำนะฮะก็จะเป็น fig เขาเรียกเป็น object แบบนี้นะครับตั้งโชว์ได้นะฮะ โอเคสัดส่วนก็พอๆกันนะครับอันนี้ก็เท่เลยนะครับเกาะ ไฟเพลิงเหล็กกัดนะครับวันนี้ก็ได้ มาเล่นให้ดูแล้วนะครับเป็นของเล่นเก่าเดี๋ยวจะเอาตัวอื่นนะครับ Samurai Trooper ตัวอื่นก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะทยอยมา เล่นให้ดูตามลำดับนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ